ก็เป็นห่วงพวกเรา มันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
น้ำมันไม่เคยมากอะไรขนาดนี้
ไม่มีใครคนใดหัวใจดวงใด ไม่มีความหมาย ต่างมุ่งหมายตามสายทางเดิน
ทีนี้ ประตูบ้านผม ผมกลัวรถกระบะออกไม่ได้ผมก็ขับรถกระบะออกมาจากบ้านผมประมาณสามร้อยเมตรมาไว้ที่สูง ผมกลับไปน้ำท่วมหมดแล้วต่างๆที่ยกไม่ได้เนี่ย มันไปหมดเลย คือมันเร็วมาก
จะมีใครคนใดหรือใจดวงใด อยากพ่ายอยากแพ้ ใครอยากอ่อนแอ เรื่องราว ใครต่างคนต่างใคร ก็ต่างมุ่งหมายมั่น คนเหมือนกันและนาฟ้าดินดิ้นรนหาความ
นี่ขออนุญาตถามนิดนึงครับหัวหน้า ทำไม โลกมันเปลี่ยนแปลงหรือว่าอย่างไรทำไมมันจึงท่วมทุกปีแต่ก่อนสี่ปีห้าปีท่วมครั้งหนึ่งตั้งแต่ปีห้าศูนย์มาท่วมหนึ่งครั้งห้าหนึ่งท่วมหนึ่งครั้งห้าสองไม่ท่วมมาท่วมห้าสาม
ปักธงชัยที่สร้างมาตรงห้วยตะคร้อเพื่อที่สาเหตุหนึ่งที่เอาน้ำมาลง
ตั้งแต่เขาใหญ่ลงมาปากช่องเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยกว่าน้ำมันจะลงมาถึงอย่างน้อย สามสี่ วันแต่ทุกวันนี้มันเสียระบบตรงมนุษย์ไปตัดป่าเนี่ย
ก็ใช่ว่าใครไม่มีจิตใจ ก็ใช่ว่าใครอยากไร้คุณค่าก็ใช่ว่าใครอยากเสียน้ำตานะเอ๋ย
มันผมว่ามันยังไม่เข้มข้น
วิธีการปลุกจิตสำนึกที่ดีที่สุดนี่
ตัวที่เริ่มหนึ่งโรงเรียนสองท้องถิ่น
เฮ้ยฝนมาแน่นอนเนี่ยต้องช่วยกัน เลี่ยงความเสียหายได้ แต่นี่เราไม่รู้เลยนะนอนอยู่เฉย
ก็ผู้นำชุมชนเนี่ย จะสังเกตการ ดูระดับน้ำเพราะว่าผู้นำชุมชนนี่เขามีเสียงตามสายเขาน่าจะเป็นตัวแรกเลย ที่เป็นตัวบ่งบอกชาวบ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ ตัวเจ้าของเนี่ยเราจะเป็นตัวเริ่มต้นก่อน คิดกันยังไง เพราะว่าจะให้แต่รัฐมาดูแล รัฐไม่ได้มี คนแค่สามจังหวัด คนมันไม่ใช่น้อย
นี่ตอนนี้เกิดใครเขาถามเนี่ยบอกว่าตอนนี้กรมน้ำเนี่ยผมเนี่ยเข้ามาดูแล้วนะมาสำรวจเรื่องงานวิจัยเดิม